สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้กิ่งอยากบอกก็คือเรื่องนี้เลย นะคะ ถ้าวันนี้เราได้อ่านตามนี้นะคะ คนไทยนะคะเสียชีวิตด้วยมะเร็งเป็นอันดับหนึ่งนะคะ อันนี้คือสถิตินะคะ เมื่อตอน 2552 นะคะ ก็คือ 50,000 กว่าราย 56,000 เพิ่มมาเป็น 58,000 แล้วก็เป็น 61,000 แล้วปีนี้เท่าไหร่แล้วนะคะ แต่ท่านทราบไหมว่า นี่นะคือหนึ่งเหตุผลนะคะ ที่อยากจะบอกวันนี้คือคลอรีนในน้ำกับการต้มหรือความร้อนนะคะ จะกลายเป็นสารไตรฮาโลมีเทน หรือสารก่อมะเร็ง ซึ่งพบมากในมะเร็งเต้านมมากที่สุด เพราะฉะนั้น อยากบอกเพื่อนๆว่าวันนี้ ใครเคยต้องทำหน้าที่หุงข้าวในบ้านบ้าง เหมือนกิ่งเลย ก็เป็นหนึ่งคนนะคะ ทีนี้กิ่งอยากให้ดูอะไรนะคะ วันนี้คือนี่คือน้ำประปา ที่บ้านนี้นะ โคราชบ้านเรานะคะนี่ถามว่าน้ำประปามันเกี่ยวอะไร แน่นอนนะคะ น้ำประปามันต้องมีแน่ๆเลยนะคะ คือคลอรีน เพราะว่าเขาจะต้องใส่คลอรีนเป็นตัวฆ่าเชื้อนะคะ เพื่อทำความสะอาดนะคะ ทีนี้ ตัวที่เราจะรู้นะคะ ว่าน้ำที่เราใส่เห็นใสๆอย่างเงี้ย มันมีคลอรีนปนเปื้อนอยู่หรือไม่นะคะ ก็คือตัว test คลอรีน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถนะคะ ไปหาซื้อได้ตามร้านวิทยาศาสตร์ทั่วๆไปนะคะ น้ำตัวสารละลายนะคะเป็นสีใสไม่มีสีนะคะ พอเราหยดลงไปแล้วนะคะ ถ้าน้ำใดก็ตามนะคะ มีคลอรีนอยู่อ่ะ มันจะก็คือจะกลายเป็นสีแบบนี้ ก็คือสีเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นนิ่งหยดให้ดูเลยนะคะ ว่าสีมันเป็นยังไง ยิ่งเหลืองมาก ยิ่งเหลืองมากแล้วเป็นส้มอะไรเงี้ยนะคะ แสดงว่ามีคลอรีน อยู่ในน้ำเยอะมากนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการหุงข้าวบ้านๆเรา ก็คือบางคนนะคะบอกว่าก็เอาข้าวลงไปซาวนะคะ ซาวกับน้ำ นี่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนก็บอกว่า เอ้ย ก็นี่ไง เราไม่ได้ เขาเรียกว่านะ ไม่ได้ใช้น้ำ ประปาในการหุงข้าวโดยตรงนะ แต่ประเด็นคือไอตอนซาวเนี่ย ก็ใช้น้ำประปาซาวนะคะ อันนี้คือก็ใช้การกวนนะคะ ดู ผ่านไปนี่ไม่ทันได้นับเลยนะคะ กี่วิเอง เพื่อนๆเห็นอะไรไหม เห็นสีที่เปลี่ยนไปไหมคะ อันนี้เป็นไงคะ สีหายไปไหนอะ สีนะคะ หายไปแล้ว มันบ่งบอกว่าอะไร คลอรีนก็หายไปด้วยในน้ำ แต่ประเด็นคือสสารนะคะ ไม่มีวันสูญหายแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้กลายเป็นว่า คลอรีนเราลองเทสอีกรอบนึงนะคะ นี่นะคะ ย้ายมาที่นี่นะคะ จะได้เห็นชัดๆเราจะทำการหยดเหมือนเดิมนะคะ ก็คือตัว test คลอรีนเหมือนเดิม ลงไปที่ ตัว น้ำ เห็นไหมคะ เห็นจีไหมเหลืองไม่ออกอะไรเลยคะนี่หยดไป2หลอดเรียบร้อยแล้วนะคะ คือถามว่าส่วนตัวเนี่ย มันคืออะไร ไม่มีคลอรีนเลยอะ คลอรีนหายไปแล้วกับน้ำแต่ประเด็นคือคลอรีนไม่ได้หายไปไหนแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คลอรีนไปอยู่ในข้าว สวยข้าวสวยๆของเราเรียบร้อยประเด็นคือ วันนี้จะบอกว่าที่สำคัญนะคะว่าทำไมวันนี้ปริมาณคนที่ป่วยเป็นมะเร็งนะคะมากขึ้นมากขึ้นอันนี้ก็คือหนึ่งในสาเหตุของการที่ว่าวันนี้การที่เรา นำ น้ำ นะคะที่มีคลอรีนไปเจอความร้อนไม่ว่าจะเป็นการต้มหรือจะเป็นการหุงข้าวก็ตามนะคะวันนี้คุณ มันคือพอคุณบริโภคเข้าไปมันคืออะไรสารไตรฮาโลมีเทนเต็มๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกถ้าวันนี้นะคะอยากเพื่อนๆอยากจะช่วย save สุขภาพของคนที่เพื่อนๆรักหรือแม้กระทั่งตัวของเพื่อนๆเองก็คือเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนพฤติกรรมคือ หยุดใช้น้ำประปาในการซาวข้าวหรือใช้ในการหุงข้าวหรือจะต้มน้ำดื่มอะไรแล้วแต่ everything jingle bell นะคะเปลี่ยนมาเป็น ตัวกรองนะคะอาจจะเป็นตัวกรองหยาบอย่างนี้ก็ได้นะคะเพียงแค่เนี้ยมีคาร์บอนกับเรซินไอ้สองตัวเนี้ยนะคะก็สามารถกรองคลอรีนเรียบร้อยแล้วนะคะหรือสารโลหะหนักได้ละแต่ถ้าใครอยากจะได้เครื่องกรองน้ำดีๆนะคะก็เดี๋ยวไว้คุยกันได้ค่ะมันต้องบอกว่าวันนี้ส่วนตัวจะบอกว่าก็ยังไงคะก็มะเร็งก็เป็นอะไรที่น่ากลัวนะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆหลายๆคนทราบนะคะคือคุณแม่เองก็เป็นเพราะฉะนั้นบอกว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเจ็บปวดในการรักษาหรือจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายมันเยอะมากอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะคะอยากแนะนำหนังสือเรื่อง Water for Life นะคะ ให้เพื่อนๆได้มาซื้ออ่านกันนะคะเล่มนี้นะคะเขียนโดยศาสตราจารย์ดร.สมศักดิ์วรคามินนะคะซึ่งท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นคนหนึ่งนะคะเป็นบุคคลที่เก่งที่สุดในเรื่องของน้ำในเมืองไทยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆซื้ออ่านนะคะเล่มนี้ราคาอยู่ที่660 บาท นะคะงั้นก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะคะก็ inbox มาคุยกันได้ของกิ่งนะคะเบอร์โทร 0817251486 นะคะก็เป็น ID Line ด้วยเลยนะคะก็คือ 0817251486 แล้วยังไงไว้เจอกันคลิปต่อไปว่าคลิปหน้ากิ่งอยากบอกเรื่องอะไร เย้